ถึงแล้วนะครับ ถึงลำห้วยแล้ว ใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาคันเดียวคนเดียวนะครับ แนะนำคือไม่ต้องมานะครับ คือมาไม่ได้นะครับ มาแล้วรถจะมาติดข้างล่างนี้นะครับ นี่น้ำเส้นนี้นะครับ มาทีไรก็มีน้ำตลอดเลยนะครับ เส้นนี้